เราบวกเลยดิเพื่อนถ้าเราไม่ชอบอ่ะ
ได้หมดอะไม่ใช่ปัญหาหรอกจริง
นี่ปะล่ะ ชุมาเจล่า
ๆอย่าเอ้ยเพื่อนชุดอวกาศ
ไหน ไอ้ที่ใส่หัวใหญ่ๆเหรอ
ไม่ใช่เป็นเสื้อกันหนาวกาแล็กซี่สวยดิ
เรียกกันหน้ากาเล็กซี่ ไหนวะ อ๋อ แต่ตัวมันดำอย่างวะไอ้เหี้ย
มันเนียนไงพี่
เออ
ไอ้ที่นี่ความจริงนี่ถ้าเล่นแบบกลางคืนนะแล้วมันไปนอนนะไอ้ด่านหิมะไม่เห็น
เออ
เออ เพื่อนจะไม่ทำเมื่อกี้นะกูไม่ใส่กูซีอาจจะชนะว่ะ <laughs> นี่มันเลยหัวมันเลยสัตว์
มันใกล้ มันใกล้ไปเพื่อน
เออ
ถ้ามุดคูณสี่มึงต้องยิงตั้งแต่ตัวแรกอ่ะ
ใช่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 
เออเออใช่ไหมถ้ามุดถ้าใส่จริงต้องยิงตั้งแต่ไอ้ตัวเสื้อชมพูอ่ะ
เดี๋ยวมึงไปรอดูในคลิปเลยคลิปลงพรุ่งนี้เช้า
เย้สวัสดี
<laughs>
ต้องหาจังหวะเวอร์เวอร์สักสามสักเก็บ3.4เอาหัวเลยอ่ะ
มัน จังหวะไอตัวที่วิ่งมายิงมึงอะกูยิงเอาคูซี่ยิงพอดี
อืม กูน็อกวงก็ไหนเฮียถ้าไม่น็อกวงนะไอ้เฮียมันยิงกูเจ็บจัดเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยเหลือหนึ่งมั้ง ตอนพอวงมาบีบปุ๊บน็อกเลย
กูยิงมันน็อกช้าไปหน่อยไง
เออ แต่มันให้มาส่วนชุดแรกก่อนนะพืดก่อนแล้วมาอีกปืดหนึ่ง
โอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6
mark พี่เนี่ยสอง mark อะ
16 ตัวพี่
รีบลงรีบเอาปืนเลย
16 ตัว16ตัว
ฮะ
เอาไงอะลงไหนเนี่ย
เฮ้ย ข้างล่างเลยปะล่ะเอาไง
เนี่ยผมลงนี่ <laughs> ลงเนี่ยเอ้ย
หรือว่าลงงัดเลย โอ้
เฮ้ยเอาไง
ลงมามึงเหรอ
โหเยอะมาก
พี่เอาไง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 พี่เอาไง
หน้าลงข้างล่างใช่ไหมอะดิลงไงก็ลงงั้น
พี่ลงงัดเลยนะ กูลงงัด mark ส้มมากูก็ได้ตรง mark กูมีสองตัว
เชื่อเพื่อน มันมีใช่ใช่มีไอ้ร่มเขียว
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กูลงกับมึงไงเพื่อน อึ๊บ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 
ไอ้ขี้กูได้ช็อตกันนะ
มันหนีวะ
ใช่เหรอนี่ไปแล้วเหรอ
มีตัวนึงหนีเออมีตัวนึงหนีเดินหนีไป ตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งอะ
แล้วเสียงใครยิงวะ ภูมิเหรอ
ไม่ใช่
อะไรวะมันยิง
นี่มีตัวนึงหนีหนีหมดเลย
อะไรอ่ะ
อ๋อมันมาตีกัน
อ่ะกูโดน
ตรงป่องเพื่อนเฮ้ย
เออ
ใครยิงลูกซองใส่กูอะ
อยู่บนปล่องมีอยู่อ่ะ สวยเพื่อน
บนป่องน็อกเพื่อน
มาดิเดี๋ยวกูโชว์วิน
มันอยู่บนป่องเลยอะ กูตามอยู่เพื่อนกูตามเอ้ยภูมิพี่ตามอยู่เดินเลยเป็นน้อง
สวยเพื่อน
อองอองไหนพี่
ภูมิถือลูกซองดีกว่าปะ ภูมิตัวแรกอะเออ
กูปาระเบิดน้ำบนปล่องอ่ะ
เออเอาเดี๋ยวเพื่อน
ขึ้นบ่วะ
เข้าไงวะพี่
เนี่ยมี
ต้องอ้อม
ต้องบันไดบันได
ทางจิมทางจิมทางจิม ตามอยู่เพื่อน
เชื่อเพื่อน อ้าวมันตายไปแล้วอ่ะ
ตัวเดียวอะ
เฮ้ยนี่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 เออ
ผมไม่มีที่อะไรเลย
รีบลงปะ
ตรงนี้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 
อะไรเนาะ
มาผมเลย
ใครยิงกูเนี่ย
ที่โล่งๆที่หลังคอนเทนเนอร์แดงนะ
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาแป๊บ
ด้วย
พี่เดินไม่ได้ว่ะ
ปั๊มยาแป๊บ
น็อกภูมิ สามมาหน่อยเดี๋ยวมีคนมาเติมนะ
แป๊บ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 ปั๊มยาอยู่
บอกไม่ยากมัน
มีตัวไกลๆอ่ะเคาะอยู่อ่ะ
ตัวไกลอะ ตะกี้ตัวไกลอะตัวไกลคอ
ไหนวะ เนี่ย อ๋อ นี่อ่ะน็อกไปดิเฮีย
เปิดเพื่อนตรงไหนน้องอ่ะ
เจอ คอนเทนเนอร์นู่นอ่ะ นู่น
ผมตามนะผมตามผมตามผมตาม
เนี่ย
มา
เจอวิน94กูไปดิเฮีย
เฮ้ยมันมีตัวนึงอยู่แถวกูอยู่แถวเนี้ยภูมิเมื่อกี้
เราแค่หาพี่
นั่นแหละก็ตัวนั่นไง ระวัง
ในบ้านในบ้าน
ตาย
สวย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 
ตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยความไปสวยสัตว์เยี่ยมมาก ไอ้เหี้ยหันไปสู้ตายเลย
ของแท้ของแท้
โอโรแลนด์อะโอโรแลนด์พรีเมียมอะ
เออเติม YouTube Premium อ่ะ
นะ
ฮะ
มียามีหายตั้งหน่อยไหม
กูมีอยู่ก้อนหนึ่งเอาไปละ
กูไม่มียาดิเพื่อน
เอาดิเอาดิกูนะ
มึงมีสไนปะมึงมีสไนปะ
มีวิน อ้าวก็กูยิงมันน็อกเมื่อกี้กับเพื่อน
โอ้โห
เออ
กูไม่รู้ว่ากูชาร์จอย่างเดียวเลยกูไม่ได้คิวฟรีเลย
ไปต่อดิ
เอ้ายากูไม่ได้เก็บหรอ
เพื่อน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 
เพื่อนมึงให้ยากูมาวะ
มากูยืนเฉยอยู่วะ
เฮ้ย
เอ้ยทำไมกูยิงวินไม่โดนเลยวะ
พี่พี่พี่
อ้าวตาย
พี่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 
อันไหนตัวไหนตัวไหนพู
นี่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 หลังก็ดังหลังก็ดังหลังลงมวยหลังลงมวย
ดเอาดิ โอเคโอเคโอเค
ไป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 วิ่ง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 
เฮ้ยลำกล้องมันแปลกอ่ะมันใส่คูณอื่นไม่ได้เหรอวะ
กล้องมันเหมือนคูณสองป่าวะกล้องกากๆอ่ะ ปั๊มยาปั๊มยา
มันก็
ผมทำเอง
ก่อนปั๊มยาก่อนไปเดี๋ยวพูไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวปั๊มยาก่อน
เอ้ยแป๊บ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 กูเจอสไนด์ไหม
โอ้เลือดไม่พอไอ้เหี้ย
แป๊บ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  ปั๊มอ๋อกูไม่ได้ให้ยาน้ำไปนี่หว่ายาน้ำกูมีป่องเดียวไง
ไปนี่เพื่อนไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มียา ไอ้เหี้ย
โอ้เจอคูณสี่อีก แต่เล่นไม่ได้เพราะว่าเบอร์ริวไม่มีกิฟต์
นี่นี่พี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเดี๋ยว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 20กับ 4 SPM ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไปทำศพมาดิ ไอ้ CSPM อ่ะไอ้สัตว์เอ้ยมันอยู่ข้างล่างด้วยว่ะ
อยู่ฝั่งโน้นเปล่าวะ เอ้ยกูเจอไอ้นี่เว้ย
อะไรเพื่อน
เฮ้ยระวังนะมีเดี๋ยวซ้ายมือ
ว่างไหมครับ
ภูมิเอาดิ
โอ้เยอะเกินเยอะเกินพี่เยอะเกินเยอะเกิน
เข้าเปิดบ้านมีป่ะเข้าเปิดบ้านมีป่ะ
พี่สองตัวไม่มาแล้ว
เฮียมาก จังหวะโคตรเฮียเลยกูซักแม็กอยู่ เฮ้ยเราชนะว่ะโอเค
ว่างไหมครับ
ของจริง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 
ชนะร้อยอะไร ไอ้ผมไม่ยิงใครเลยอ่ะพี่ยิงกันไม่ยิงเลยพี่โอ้
<laughs>